จากหมดไฟสู่กัปตันทีม ลูกากู คืนทัพเบลเยียม โรเมลู ลูกากู กองหน้าตัวเก่งของทีมชาติเบลเยียม เคยเกือบปิดฉากเส้นทางทีมชาติ หลังจากผิดหวังกับผลงานในยูโร 2024 แต่ล่าสุดเจ้าตัวเปลี่ยนใจกลับมาสวมเสื้อทีมชาติอีกครั้ง หลังจากได้รับแรงกระตุ้นจากโค้ชใหม่อย่างรูดี้ กาเซีย เรากำลังพูดถึงนักเตะที่ยิงไปแล้ว 85 ประตูจาก 120 นัดในระดับทีมชาติ และตอนนี้ลูกากูได้รับมอบหมายให้เป็นกัปตันร่วมกับเควินเดอบรอยน์ซึ่งเป็นสัญญาณว่าเขาจะมีบทบาทสำคัญในยุคใหม่ของเบลเยียม ลูกากูเคยเปิดเผยว่าหลังจากเกมพ่ายฝรั่งเศสในรอบ 16 ทีมสุดท้ายของยูโร 2024 เขารู้สึกหมดไฟและถึงขั้นบอกกับยานแฟร์ตองเกนว่าไม่รู้สึกผูกพันกับทีมอีกต่อไป บรรยากาศในทีมชาติช่วงนั้นเต็มไปด้วยปัญหา ซึ่งส่งผลต่อฟอร์มของทีมโดยตรง แต่จุดเปลี่ยนสำคัญอยู่ที่การพูดคุยกับวินเซนต์แมนนาร์ดผู้อำนวยการเทคนิคคนใหม่ของสมาคมฟุตบอลเบลเยียม วิสัยทัศน์ที่ถูกวางไว้ทำให้ลูกากูมั่นใจว่านี่ไม่ใช่เวลาที่เขาจะเดินจากไป และเขาพร้อมที่จะนำทีมกลับไปสู่จุดสูงสุด สิ่งที่น่าจับตาคือ ภายใต้การนำของรูดี้กาเซีย เบลเยียมกำลังเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนผ่าน มีความพยายามในการรีเซ็ตทั้งทีม ซึ่งลูกากูเป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญของแผนนี้ ในเกมเพลย์ออฟยูฟ่าเนชั่นลีกที่จะเจอกับยูเครน ลูกากูจะกลับมาลงสนามในฐานะกัปตัน และนี่จะเป็นโอกาสแรกที่เขาจะพิสูจน์ว่าการตัดสินใจอยู่กับทีมชาติต่อเป็นทางเลือกที่ถูกต้อง ตอนนี้ทุกสายตาจับจ้องไปที่เบลเยียม พวกเขาจะสามารถพลิกสถานการณ์และกลับมาเป็นทีมลุ้นแชมป์ได้หรือไม่ แฟนบอลเบลเยียมพร้อมให้กำลังใจ ส่วนลูกากูก็พร้อมพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง ดูผลบอลและวิเคราะห์บอลล่าสุดดูได้ที่เว็บไซต์บ้าน.ฟุตบอล